ตอนนี้ก็มีอิฐบล็อกมาส่งนะครับ จากร้านเฮียอ้วนค้าไม้นะ นี่ ก็เป็นอิฐบล็อก 300 ก้อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไว้ก่อบริเวณ ตัวล่างนี้นะ ตัวล่างรอบบ้าน ก็ใช้แค่อิฐบล็อกก็พอ ไม่จำเป็นต้องเป็นอิฐ เจ้าอิฐ พันปีตัวนั้น เพราะว่าตัวนั้นก้อนละ 25 บาท อันนี้ก้อนละ 5 บาท เราก็เลยต้องประหยัดงบประมาณอีกสักนิดนึงนะครับ ตอนนี้มีอิฐบล็อก 300 ก้อนนะ แล้วก็ข้างบนนี้ก็มีทรายอีก 2 คิว ก็ประมาณนี้ นี่ครับจากร้านเฮียอ้วนค้าไม้นะ เขาก็จะไปหนีบมาอีกรอบหนึ่งนะทุกคนนะ ดูดิเขาจะวางตรงกันไหม คนขับจะเซียนไหม อ๋อมีคนคอยดันเนาะมีคนคอยดัน เป๊ะ เป๊ะไหม เป๊ะเวอร์ นี่ครับจากอ้วนค้าไม้